นักเจรจาสุดโฉดจะสร้างตำนานแคลนสุดแกร่งซีซั่นที่2ตอนที่30ลายลำดุจเกล็ดหิมะ ผ่านไปสักพักประตูก็ถูกเปิดออกอย่างรุนแรงโดยไม่มีการเคาะประตูคนที่เข้ามาในห้องคือเซโลพอเซโลสบตากับโยฮันเขาก็ยิ้มอย่างเหนื่อยใจผมได้พบกับฟาบาทไคอุสตรงทางเข้าแคนเฮาส์ฟาบาทโกรธมากเลยนะครับผมสังหรณ์ใจไม่ดีแต่ไม่นึกเลยว่าจะตัดสินใจทำแบบนั้นจริงๆคุณนี่มันเกินเยียวยาจริงๆนะเซโลพูดกับโยฮันเช่นนั้นดูเหมือนเขาจะรู้เรื่องแล้วโยฮันเลยได้แต่ยักไหล่บอกว่าฉันโดนโกรธใส่จนชินแล้วละชินแล้วจะได้อะไรขึ้นมาล่ะครับหัดสำนึกผิดซะบ้างเถอะเซโลพูดเช่นนั้นโยฮันจึงบอกว่านโยบายของฉันคือใช้ชีวิตมุ่งไปข้างหน้ามากกว่าการยึดติดอยู่กับอดีตนะโยฮันยิ้มอย่างซุกซนคาบบุหรี่จุดไฟแล้วก็พ่นควันบุหรี่ออกมาฉันขอโทษที่ตัดสินใจไปโดยไม่ปรึกษาเธอแต่ว่าฉันตัดสินใจไปแล้วละโยฮันพูดเช่นนั้นเซโลก็ถามว่าพวกสมาชิกแคลนจะทำยังไงล่ะครับโยฮันก็บอกว่าพวกเขาต่างเป็นบุคลากรที่ยอดเยี่ยมถึงไม่มีแคลนนี้พวกเขาก็ไม่เดือดร้อนหรอกฉันตั้งใจจะขายทรัพย์สมบัติเอาเงินมาใช้จ่ายให้พวกเขาอย่างเหมาะสมเซโลจึงพูดว่าไม่มีความรับผิดชอบเลยทุกคนเคารพรักคุณนะครับไม่รู้สึกผิดบ้างเหรอครับโยฮันก็บอกว่าไม่รู้สึกฉันก็คือฉันไม่คิดจะเปลี่ยนวิถีชีวิตเพื่อเอาใจพวกเขาหรอกนะโยฮันพูดเช่นนั้นแต่ว่าเขาก็ยิ้มแล้วพูดต่อว่าถ้าพวกเขาเคารพรักฉันจริงล่ะก็จะให้มีส่วนร่วมกับการทะเลาะวิวาทที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ได้มันต้องสนุกแน่นอนจะได้อาละวาดให้หนำใจแน่เซโลจึงพูดว่าพูดเองเออเองแบบนั้นคิดว่าใครจะเกลี้ยกล่อมเหรอครับโยฮันจึงบอกว่าก็ต้องเป็นท่าน sub master ที่ฉันไว้ใจอยู่แล้วล่ะสิโยฮันพูดเช่นนั้นคำพูดของเซโลไม่สามารถปิดปากของโยฮันที่อ้าค้างอยู่ได้นายคงจะช่วยทำอย่างนั้นให้ใช่ไหมเซโลโยฮันกล่าวถามเซโลก็ตอบว่าไม่เคยรู้สึกอยากจะฆ่าคุณเท่าวันนี้เลยครับสมาชิกแคลนคนอื่นๆจะเลิกจ้างชั่วคราวหลังจากนั้นก็จะจ้างคนที่สมัครใจมาทำงานในฐานะทหารรับจ้างถ้าทำแบบนั้นพวกเขาก็จะไม่ต้องมีส่วนรับผิดชอบมากนักเซโลพูดเช่นนั้นโยฮันจึงบอกว่าเข้าใจแล้วเกี่ยวกับเรื่องนั้นฉันให้นายเป็นคนดำเนินการทั้งหมดโยฮันพยักหน้าเซโลจึงมองเขาด้วยความสงสัยแล้วถามว่าเรื่องในครั้งนี้มีสาเหตุมาจากอายุขัยของพวกเรางั้นเหรอครับเพราะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานก็เลยคิดจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสู้กับงู ไม่ใช่แวเลียนเหรอครับโยฮันจึงบอกว่าก็ไม่รู้สิฉันคิดว่าอายุขัยของฉันยังมีเหลืออยู่อีกพอสมควรนะแต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องสู้กับแวเลียนฉันคงจะอ่อนแอลงกว่าตอนนี้อย่างแน่นอนก็เลยเกิดความรู้สึกว่าอยากจะต่อสู้กับศัตรูที่เหมาะสมในขณะที่ยังสามารถใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ได้แต่ก็ไม่ได้มีแค่เรื่องนั้นหรอกนะโยฮันบอกเช่นนั้นมันมีความรู้สึกที่บรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้อยู่มีทางเลือกเพื่อจะตรวจสอบเรื่องนั้นให้แน่ใจด้วยเป็นงูโนเอลชะตอนเลินจะดีจริงๆเหรอครับเซโลกล่าวถามโยฮันจึงบอกว่า ฉันปรารถนาแบบนั้นโยฮันพยักหน้าอย่างแข็งขันจากนั้นเซโลก็ยิ้มด้วยสีหน้าสงบแล้วบอกว่าเข้าใจแล้วครับมาร่วมมือกันจนถึงวาระสุดท้ายกันเถอะครับโยฮันจึงพูดว่าขอบใจที่คอยช่วยฉันอยู่เสมอนะแต่เซโลก็ตอบกลับไปว่าแต่ว่าวางแผนการเอาไว้แบบไหนล่ะครับเซโลกล่าวถามเช่นนั้นโยฮันจึงเผยรอยยิ้มที่ดุร้ายราวกับสัตว์ร้ายเวลาแยกเขี้ยวแล้วบอกว่าที่ผ่านมางูมันต้อนรับเราอย่างเต็มที่ต้องตอบแทนมันให้สาสมพวกเราจะต้อนรับมันในแบบของพวกเราเซโลจึงบอกว่างั้นเหรอครับจะใช้สไตล์แบบโจรที่ชวนให้คิดถึงในอดีตสินะครับตัดภาพกลับมาที่ไวท์เทมเพสนึกแล้วเชียวว่าไม่ไหวจริงๆถึงแม้จะทำการรักษาสักกี่ครั้งแต่ก็ฟื้นตัวช้าดูท่าคงจะไม่ฟื้นตัวไปอีกสักระยะณห้องพยาบาลของแคลนเฮาไวท์เทมเพสแพทย์อาชีวศาสตร์บอกกับเลออนด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเช่นนั้นเลออนก็ตอบกลับไปว่างั้นเหรอครับเข้าใจแล้วครับเลออนพยักหน้าแล้วก็หันสายตาไปมองโนเอลซึ่งกำลังนอนทรมานอยู่บนเตียงเขาถูกพาตัวมาที่นี่5 วันแล้วตอนที่พามายังพอมีสติที่จะพูดคุยตอบโต้ได้แต่หลังจากที่หลับไปเขาก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยแพทย์อาชีวศาสตร์ซึ่งเป็น healer ด้วยได้ลองรักษาหลายๆวิธีดูแล้วแต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะหายเลยหมายความว่าสิ่งที่ฮิวโก้คาดคะเนไว้ถูกต้องสินะเลออนกล่าวถามเช่นนั้นซึ่งฮิวโก้ที่อยู่ใกล้ๆก็พยักหน้าตอบคำถามของเลออน ไม่ผิดแน่โนเอลได้รับบาดเจ็บที่ดวงวิญญาณดวงวิญญาณคือแก่นของชีวิตพอมีดวงวิญญาณกายเนื้อจึงมีบุคลิกที่หลากหลายแม้จะอยู่ในครอบครัวเดียวกันสิ่งนั้นเชื่อมโยงกับความคิดแบบเฉพาะตัวกล่าวคือทำให้เกิดสภาพจิตใจเรียกได้ว่าเป็นรูปลักษณ์เดิมของชีวิตที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นหากได้รับบาดเจ็บที่ดวงวิญญาณแม้จะไม่เกิดปัญหากับกายเนื้อแต่ว่าจะอ่อนแอลงเรื่อยๆจนตายปัญหาที่สำคัญที่สุดคือการไม่มีวิธีรักษาดวงวิญญาณที่ได้รับบาดเจ็บบางคนอาจจะฟื้นตัวได้แต่บางคนก็อ่อนแอจนตายไปทั้งอย่างนั้นทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับพลังชีวิตของเจ้าตัวโดนเล่นงานด้วย skill ที่สร้างความเสียหายต่อดวงวิญญาณหรือไม่ก็ใช้วิธีการต่อสู้ที่ทำให้ตัวเองบาดเจ็บงั้นเหรอถ้าเชื่อตามที่เขาบอกคงจะเป็นอย่างหลังสินะใช่ไหม ฮิวโก้กล่าวถามเช่นนั้น คนที่ฮิวโก้พูดถึงคือโลกินักขายข้อมูล เขาช่วยพาโนเอลมาจนถึงที่นี่ อีกทั้งยังช่วยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง โนเอลต่อสู้กับเซโลซึ่งเป็น sub-master ของลอเลไล ถึงแม้จะชนะแต่ก็อยู่ในสภาพที่เคลื่อนไหวไม่ได้ ฉันไม่ได้โกหกหรอก คนที่ปราบเซโลคือแม่ทัพ โลกิกล่าวเช่นนั้น เลออนจึงบอกว่าเรื่องที่นักพูดเอาชนะอัศวินแห่งความมืดที่ถนัดการต่อสู้กับมนุษย์ด้วยกันได้เนี่ย เป็นเรื่องที่ยากจะเชื่อจริงๆ เลออนพูดเช่นนั้น ฮิวโก้ก็ยักไหล่บอกว่า เพราะอย่างนั้นถึงได้เกิดผลลัพธ์แบบนี้ยังไงล่ะ ไม่รู้หรอกนะว่าใช้วิธีแบบไหน แต่การใช้พลังที่ตัวเองไม่มีเนี่ย มันมีค่าชดเชยเยอะมาก ฉันได้ตรวจสอบอุปกรณ์ฉีดยาของโนเอลแล้ว แต่ยาที่ตั้งใจจะตรวจสอบมันไม่เหลืออยู่ในอุปกรณ์ฉีดยาเลยสองคนที่ร่วมงานมากับโนเอลมานานกว่าเราก็ดูเหมือนจะไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยด้วย ฮิวโก้กล่าวเช่นนั้นสองคนที่ว่านั้นก็คืออัลมากับโคกะ โคกะบอกว่าก็เขาไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเลยทำไมถึงปิดบังกระทั่งพวกเรากันนะ โคกะพูดเหมือนไม่พอใจเช่นนั้น อัลมาก็พยักหน้าเห็นด้วยแล้วบอกว่าเราเองก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน แต่ที่ต่างจากโคกะคือเธอไม่ได้แสดงความไม่พอใจออกมาให้เห็น อัลมาบอกว่าโนเอลไม่ชอบให้ใครทำตัวสนิทสนมเกินความจำเป็น เพราะอย่างนั้นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องบอกใคร ก็จะไม่เอามาบอกให้เพื่อนฟัง ที่จริงต่อให้รู้ พวกเราก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าไม่มาพึ่งพาในเวลาที่ควรพึ่งพาก็ว่าไปอย่าง แต่ครั้งนี้เขาตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง แต่ก็รู้สึกไม่พอใจนิดหน่อยอยู่ดีคำพูดของอัลมาเช่นนั้นทำให้เลออนขมวดคิ้วอัลมา เธอไม่เป็นห่วงโนเอลหรอกเหรอ เขาอาจจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลยก็ได้นะ เลออนกล่าวถามเช่นนั้น อัลมาจึงบอกว่าโนเอลจะฟื้นขึ้นมาอย่างแน่นอน เขาเป็นเด็กแบบนั้น เป็นคนที่ยึดติดอย่างแรงกล้าราวกับงู ตราบใดที่ยังบรรลุเป้าหมายที่จะเป็น Seeker ที่แข็งแกร่งที่สุด ต่อให้ถูกฆ่าเขาก็ไม่ตาย อัลมาบอกเช่นนั้น เลออนจึงพูดว่าแบบนั้นมันเป็นการหลับหูหลับตาเชื่อนะ อัลมาก็บอกว่าถึงจะหลับหูหลับตาเชื่อก็เถอะ ไม่เป็นไรหรอก ตราบใดที่เราหลับได้ ก็ไม่ต้องการความถูกต้อง ยิ่งกว่านั้นเราไม่อยากจะถูกคนที่ไม่เชื่อใจกระทั่งตัวเองอย่างเลออนมาว่าเราหรอกนะ พออัลมาพูดเช่นนั้น เลออนก็ถึงกับอุทานถามว่าหมายความว่ายังไง พอเลออนถามอัลมาก็หัวเราะเยาะบอกว่าแทนที่จะมามัวหงุดหงิดอยู่แบบนี้ เลออนมีหน้าที่ที่เลออนควรจะทำให้สำเร็จอยู่ไม่ใช่เหรอ จริงไหม คุณ sub-master พออัลมากล่าวถามเช่นนั้น เลออนก็เถียงไม่ออก แต่ว่าแม้สมองจะเข้าใจ แต่ความรู้สึกนั้นเหนือกว่า ต่อให้บอกว่ามีเหตุผลอย่างไร แต่คนที่ตัดสินใจทำอะไรโดยพละการก็คือโนเอล คนที่ไม่ไว้ใจเพื่อนและไม่ยอมเล่าเรื่องที่ควรเล่าก็คือโนเอล แต่ว่าทำไมตัวเองต้องเป็นคนยอมตามเช็ดตามล้างเรื่องพวกนั้นด้วยล่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาทะเลาะกันในเวลาแบบนี้เลยนะโคกะเข้ามาแทรกกลางระหว่างทั้งสองและพูดเช่นนั้น จากนั้นเขาก็โดนเลออนและอัลมา จ้องหน้าโคกะจึงบอกว่าถึงจะมาทะเลาะกันเองก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาไม่ใช่เหรอระหว่างนั้นฮิวโก้ก็พูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นว่าบ้าบอคอแตกพวกเธอสองคนก็แค่พึ่งพาโนเอลเท่านั้นไม่ใช่แค่อัลมาเท่านั้นเลออนในใจของเธอกำลังหลับหูหลับตาเชื่อโนเอลอยู่สินะเธอน่าจะถูกสั่งให้ตัดสินใจได้เองในเวลาที่โนเอลทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่เหรอฮิวโก้กล่าวเช่นนั้นพอเลออนได้ฟังก็ถึงกับพูดอ้ำอึ้งไปเลยในระหว่างนั้นประตูห้องพยาบาลก็ถูกเปิดออกอย่างแรงเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับทรอนถูกตีแตกแล้วครับข้อมูลเรื่องทรอนซึ่งเป็นมหานครในเขตโคแมนของจักรวรรดิถูกยึดครองที่พนักงานนำมาบอกนั้นทำให้พวกเลออนตกตะลึงสถานการณ์ของที่นั่นเป็นยังไงบ้างเลออนกล่าวถามพนักงานจึงบอกว่าเมืองถูกเผาโดยกองกำลังติดอาวุธปริศนาที่ปรากฏขึ้นมาอย่างกระทันหันดูเหมือนเจ้าผู้ครองดินแดนถูกลักพาตัวไปเหมือนกับสองเมืองก่อนหน้านี้ครับยังไม่พบประชาชนเสียชีวิตแต่กองทัพถูกทำลายจนสิ้นซากเมืองได้รับความเสียหายอย่างหนักฝ่ายปกครองของเมืองหลวงตัดสินใจที่จะส่งกองทัพไปที่นั่นแต่ว่าก่อนที่พนักงานจะได้รายงานจบเลออนก็พูดขึ้นมาว่าเป็นแค่การสร้างภาพไม่ได้คิดจะขับไล่ศัตรูอย่างจริงจังสินะนี่เป็นครั้งที่3แล้วที่มีเมืองถูกตีแตกภายในจักรวรรดิกำลังตกอยู่ในความวุ่นวายโกลาหลแต่ไม่รู้ทำไมรัฐบาลถึงไม่มีความกระตือรือร้นในการคลี่คลายสถานการณ์ไม่มีวี่แววว่าจะส่งเลกาเลียไปประจำการราวกับยินยอมให้กองกำลังติดอาวุธสร้างความวุ่นวายไม่ต้องสงสัยอีกแล้วฮิวโก้พูดด้วยน้ำเสียงซีเรียสตัวตนที่แท้จริงของกองกำลังติดอาวุธคือลอเลไลเพราะเจ้าของดินแดนที่ถูกลักพาตัวไปจนถึงตอนนี้ทุกคนเป็นคนที่ถูกโนเอลหว่านล้อมให้ทรยศโยฮันไม่รู้ว่าใช้วิธีแบบไหนแต่พวกมันทำให้รัฐบาลเพิกเฉยต่อการโจมตีเมืองรัฐบาลภายใต้การปกครองของราชวงศ์เองอาจจะอยากสั่งสอนพวกเจ้าของดินแดนพวกนั้นก็ได้เลออนจึงบอกว่าถึงอย่างนั้นถ้าอาละวาดถึงขนาดนี้คงหนีการถามหาความรับผิดชอบไม่พ้นพวกมันคิดจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปหรือยังไงนะฮิวโก้จึงตอบคำถามของเลออนอย่างเรียบเฉยว่าไม่ได้คิดพวกมันทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วพวกมันประกาศสละตำแหน่งของเลกาเลียถอนตัวจากโปรเจกต์รางรถไฟด้วยลอเลไลตอนนี้เป็นแค่กลุ่มโจรธรรมดาธรรมดาเพราะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วนี่แหละพวกมันในตอนนี้จึงไร้เทียมทานกฎหมายหรือการเจรจาหยุดพวกมันไม่ได้แล้วเลออนถามว่าหมายความว่ายังไงฮิวโก้จึงบอกว่าไม่เข้าใจเหรอในเมื่อพวกมันลงจากเวทีเบื้องหน้าไวท์เทมเพสก็เลยกลายเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องทั้งหมดคนที่ฉกฉวยความสำเร็จของลอเลไลไปก็คือโนเอลแต่ว่าถ้าจะทำเพิกเฉยโดยไม่รับผิดชอบอะไรเลยคงจะไม่มีใครยอมพวกมันบอกว่าครั้งนี้เป็นตาของพวกแกบ้างลองทุ่มกำลังหยุดยั้งพวกเราดูสิฮิวโก้บอกเช่นนั้นเลออนถึงกับพูดไม่ออกโคกะจึงยกมือขึ้นว่าขอพูดหน่อยได้ไหมถ้าลอเลไลยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งไปเพื่อจะสู้กับพวกเราซึ่งหน้าละก็ มันถือเป็นโอกาสไม่ใช่เหรอ ก็มันจริงใช่ไหมล่ะ ตามปกติพวกมันไม่น่าจะมาสู้กับแคลนหน้าใหม่อย่างพวกเราหรอก แต่พวกมันดันกลายสภาพเป็นกองโจรแล้วมาเชื้อเชิญพวกเรา ถ้าหากพวกเราเอาชนะการต่อสู้ครั้งใหญ่นี้ได้ พวกเราจะยิ่งมีชื่อเสียงมากขึ้นไม่ใช่เหรอ ถ้าชนะพวกมันได้พวกเราก็จะกลายเป็นเลกาเลีย โคกะกล่าวเช่นนั้น เลออนจึงบอกว่ากำลังรบของลอเลไลนั้นเหนือกว่าพวกเรามาก ก่อนที่จะพูดว่าไม่ได้ เลออนก็ปิดปาก การต่อสู้ที่ตัวเองจะชนะแน่ๆนั้นไม่ใช่ Seeker ที่แท้จริง สถานการณ์ปัจจุบันอาจจะถือเป็นโอกาสอย่างที่โคกะพูดก็ได้ สามารถลากลอเลไลที่อยู่เหนือกว่าพวกตัวเองให้ลงมายังสนามรบได้แล้ว หากแพ้ก็สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป แต่ถ้าชนะก็มีโอกาสจะได้เป็นเลกาเลีย ไม่สิ ต้องเป็นได้อย่างแน่นอน เลออนมองลงไปที่โนเอล อย่าบอกนะว่าคาดการไว้ล่วงหน้าแล้ว ถึงขนาดนี้เลยเหรอ คาดการล่วงหน้าว่าโยฮัน ไอเฟลคนนั้นจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพียงเพื่อได้บทขยี้ไวท์เทมเพสเชียวเหรอ เรื่องแบบนั้นน่ะทำได้ด้วยงั้นเหรอเนี่ย เลออนกำลังคิดแบบนั้น ก่อนที่จะบอกว่าฉันจะให้คำตอบในฐานะ Sub-Master ภายในวันนี้ ช่วยรอนิดนึงนะ แล้วเลออนก็ออกจากห้องพยาบาล กลับไปอยู่ในห้องของตัวเอง พอกลับไปที่ห้อง เลออนก็ยังลังเลว่าจะกำหนดนโยบายของแคลนยังไงดี จะถอยหรือว่าจะสู้ จะเอายังไงดี เวลาเหลืออยู่ไม่มากแล้ว หากไม่รีบกำหนดทิศทางหลังจากนี้ แล้วเริ่มเคลื่อนไหวล่ะก็ ไม่ว่าจะถอยหรือจะสู้ มันก็คงสายเกินไป ถ้าถอยหนทางที่จะได้เป็นเลกาเลีย ก็จะถูกปิดลง เขาจะถูกถามหาความรับผิดชอบ จนต้องแบกรับภาระหนี้ก้อนโต นั่นเป็นทางเลือกที่ไม่มีใครในแคลนต้องการ แต่จะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ที่อันตราย ซึ่งมีโอกาสชนะเลือนลางได้ ทั้งตำแหน่ง ทั้งชื่อเสียงเกียรติยศและเงินทองจะมีค่าหากรอดชีวิตเท่านั้น หากสู้ก็มีความเสี่ยงที่สมาชิกทุกคนจะต้องตายกันหมด แม้ว่าหน้าที่สำคัญของ Seeker คือการเผชิญหน้ากับการต่อสู้ที่เสี่ยงอันตราย แต่การต่อสู้กับลอเลไลนั้น มีโอกาสที่พวกเขาจะเอาชนะได้ไม่ถึง 1% กำลังรบของลอเลไลนั้นมี rank A 7 คน rank B 65 คน และ rank C 18 คน จากข้อมูลที่ได้มาจากหน่วยข่าวกรอง ระบุว่าสมาชิกแคลนของลอเลไลร่วมมือกับการทำทารุณกรรมของโยฮันทุกคน โดยไม่ขาดใครไปแม้แต่คนเดียว กล่าวคือโยฮันเป็นผู้นำที่มีเสน่ห์ดึงดูดถึงเพียงนั้น อีกทั้งสมาชิกแคลนยังมีความสามัคคีกันสูงมาก ต่อให้ไวท์เทมเพสสู้ก็คงเอาชนะไม่ได้ ความกล้าที่ไม่กลัวภัยอันตรายกับความบ้าบิ่นนั้นแตกต่างกัน การสู้ศึกที่ยังไงก็แพ้แน่นอนนั้น เป็นการกระทำของคนโง่ คนที่จะหักล้างสถานการณ์แบบนี้ได้ มีแค่โนเอลเพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะมีมันสมองที่สามารถทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ของเขานี่แหละทำให้ไวท์เทมเพสไต่เต้าขึ้นมาเป็นตัวเก็งที่จะได้เป็นเลกาเลียภายในระยะเวลาอันสั้น ทั้งที่เป็นแคลนหน้าไม้ เลออนก็เคยเตรียมใจพร้อมที่จะเดิมพันชีวิตกับการต่อสู้กับลอเรไลแต่ว่าในสถานการณ์ที่โนเอลยังหมดสติไม่ฟื้นอยู่ในตอนนี้นั้นไวท์เทมเพสไม่มีโอกาสเอาชนะได้เลยเป็นอย่างที่ฮิวโก้พูดจริงๆไม่ว่าจะคิดยังไงก็ได้คำตอบว่าเอาชนะไม่ได้ เพราะไม่มีโนเอลนี่เป็นการหวังพึ่งพาอย่างชัดเจนก่อนหน้านี้โนเอลเคยพูดกับเลออนว่าเพราะให้คนที่มีความคิดแตกต่างจากผู้นำเป็นเบอร์2นี่แหละที่ทำให้เกิดความหลากหลายขึ้นในแคลนและจะไม่ทำให้แคลนหยุดชะงักแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอจริงอยู่ว่าเลออนมีวิธีคิดที่แตกต่างจากโนเอลอย่างสิ้นเชิงเขาไม่ชอบวิธีสกปรกของโนเอลเรื่องที่โนเอลเป็นต้นเหตุที่ทำให้ต้องยุบกองอัศวินปีกสวรรค์เขาก็ยังไม่ยกโทษให้โนเอลแต่ว่าถึงอย่างนั้นความสามารถของโนเอลก็เป็นของจริงแม้ความสามารถในการต่อสู้จะต่ำแต่สมองกับความกล้าหาญของโนเอลก็อยู่ในระดับ top class ของ Seeker ในเมืองหลวงและมีทั้งบุคลิกกับความน่าเกรงขามในฐานะ sub-master ของแคลนใหญ่อยู่ด้วยซึ่งนั่นมันผิดไปจากเลออนทั้งเรื่องประสบการณ์ทั้งเรื่องความสามารถในการต่อสู้นั้นเลออนเหนือกว่ามากแต่ด้านพรสวรรค์ในฐานะผู้นำองค์กรโนเอลเหนือกว่าเลออนชนิดเทียบไม่ติดเอาชนะไม่ได้เพราะรู้ว่าเอาชนะไม่ได้นี่แหละเขาจึงพยายามไล่ตามความคิดของโนเอลที่เขาเทียบไม่ติดจากนั้นก็รู้สึกสิ้นหวังกับความสูงของกำแพงที่กีดขวางนั้นจนไม่กล้าก้าวเดินต่อไปไม่สามารถเชื่อใจกระทั่งตัวเองได้เลออนคิดว่าเป็นอย่างที่อัลมาพูดอย่างแท้จริงเหมือนกับตอนนั้นเลยงั้นเหรอเนี่ยเลออนพึมพำกับตนเองผลจากการที่ไม่เชื่อใจใครที่เป็นพวกพ้องทำให้กองอัศวินปีกสวรรค์พ่ายแพ้และถูกยุบไปไม่สามารถทำงานร่วมกับสมาชิกกลุ่มเดิมได้อีกเป็นครั้งที่สองทั้งหมดเป็นผลลัพธ์ที่มาจากความบกพร่องของเลออนจะทำผิดพลาดเหมือนกับตอนนั้นอีกงั้นเหรอเนี่ยจะไม่เชื่อมั่นศักยภาพของพวกพ้องตัวเองจนต้องพ่ายแพ้อย่างน่าขายหน้าเพราะกลัวตายแล้วถูกคนอื่นหัวเราะเยาะอีกเหรอไม่ใช่ฉันจะต้องทำเรื่องที่เคยทำไม่ได้เมื่อตอนนั้นให้สำเร็จจงได้ให้สำเร็จให้จงได้เลออนบอกกับตัวเองเขาจะต้องนำพาแคลนไปสู่ชัยชนะด้วยความแข็งแกร่งที่แตกต่างจากโนเอลนั่นแหละคือหน้าที่ของเลออนซึ่งเป็น sub-master เลออนหยิบกระดาษที่ถูกปิดผนึกไว้ด้วยครั้งออกมาจากลิ้นชักโต๊ะคนที่ส่งมาก็คือใครตั้งแต่ส่งมาให้เขาก็ไม่กล้าเปิดอ่านเลยเลออนกลัวที่จะอ่านแต่ว่าเขาต้องเปลี่ยนแปลงจะต้องเดินไปข้างหน้าเลออนรวบรวมความกล้าเปิดผนึกแล้วอ่านจดหมายที่อยู่ข้างใน จดหมายที่เริ่มอ่านอย่างช้าๆนั้นถูกเขียนถึงความเสียใจอย่างสุดซึ้งและคำขอบคุณโดยมีใจความว่าต้นเหตุของการที่กองอัศวินปีกสวรรค์ถูกยุบทั้งหมดเป็นเพราะข้าเองข้าให้ความรู้สึกส่วนตัวเพิกเฉยต่อความต้องการของนายมิหนำซ้ำยังหาว่านายเป็นคนทรยศแล้วทำร้ายนายอีกจะมาอ้างเอาตอนนี้ว่าเป็นคนจิตใจอ่อนแอก็ฟังไม่ขึ้นใช่ไหมข้าได้ทำสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ลงไปแล้วข้าขอโทษจริงๆนั่นคือเนื้อหาในจดหมายพออ่านเสร็จเลออนก็ถึงกับพูดว่าผิดแล้วคนที่ไล่ต้อนให้นายทำเรื่องแบบนั้นก็คือฉันเองใครนายไม่ผิดหรอกเลออนกล่าวเขาปิดหน้าร้องไห้สิ่งที่เขียนต่อจากการขอโทษคือสถานการณ์ปัจจุบันของไคดูเหมือนว่าตัวเขาที่เคยทำร้ายเพื่อนคนสำคัญจะออกเดินทางพลางคุ้นคิดว่าจะเอายังไงต่อกับอนาคตดีเขาไม่ได้เดินทางคนเดียวดูเหมือนว่าโอเฟเลียจะเดินทางไปเป็นเพื่อนเขาด้วยดูเหมือนทั้งสองคนกำลังตะเวนไปทั่วจักรวรรดิเพื่อค้นหาสิ่งที่พวกเขายังขาดไปเป็นช่วงเวลาที่ได้ตระหนักถึงข้อบกพร่องที่แท้จริงของตนเองระหว่างที่ได้พบปะกับผู้คนมากมายอีกทั้งยังคิดจะเดินทางไปยังอาณาจักรอื่นๆเพื่อเปิดหูเปิดตาให้กว้างไกลยิ่งขึ้นไปอีกด้วยงั้นเหรออยู่กับโอเฟเลียงั้นเหรอเนี่ยเลออนกล่าวและยิ้มอย่างโล่งใจโล่งอกไปทีดีจริงๆที่ทั้งสองคนสบายดีเลออนรู้สึกดีใจอย่างกล้ำกลืนเช่นนั้นดวงตาที่เจิงนองไปด้วยน้ำตากำลังไล่อ่านตัวอักษรในจดหมายหลังจากบอกสถานการณ์ในปัจจุบันให้รู้ไคก็เขียนถึงความปรารถนาของเขาที่บอกว่าสักวันหนึ่งเมื่อการเดินทางสิ้นสุดลงข้าจะกลับมาที่เมืองหลวงถึงตอนนั้นข้าอยากจะกล่าวคำขอโทษอีกครั้งแน่นอนว่าจะไม่พูดว่าโปรดให้อภัยข้าแต่ว่าถ้าเกิดนายยอมให้อภัยข้าก็อยากจะไปดื่มเหล้าที่ร้านนั้นด้วยกันอีกครั้งอยากจะคุยกันทั้งคืนจนถึงเช้าคงไม่มีอะไรจะทำให้ข้ามีความสุขไปมากกว่าการได้ฟังเรื่องราวการประจนภัยครั้งใหม่ของนายอีกแล้วละข้าขออวยพรให้นายได้กลายเป็นวีรบุรุษที่ถูกจารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์พออ่านจบเช่นนั้นเลออนก็น้ำตาไหลไม่หยุดแม้จะพยายามกลั้นเอาไว้แต่ก็ไม่สามารถข่มกลั้นความรู้สึกที่มากมายเกินไปได้เลออนนึกว่าได้สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วเพราะอย่างนั้นจึงตัดสินใจที่จะต่อสู้ต่อไปเพื่อปกป้องความทรงจำตราบใดที่เลออนยังได้รับการยกย่องในฐานะซีเกอร์ชื่อของกองอัศวินปีกสวรรค์ก็จะยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนต่อไปแต่ที่ไหนสักแห่งในใจกำลังคิดว่ากำลังทำเรื่องที่เปล่าประโยชน์อยู่รวมถึงด้อยค่าตัวเองว่าความปรารถนาที่ไม่มีใครเข้าใจ ผิดแล้ว การปกป้องชื่อของกองอัศวินปีกสวรรค์ไม่ใช่เรื่องเปล่าประโยชน์ นั่นเป็นการกระทำที่มีค่า ถึงแม้ใครจะไม่ยอมรับ แต่เลออนจะต้องเชื่ออย่างนั้น จะต้องต่อสู้ต่อไป เพื่อปกป้องสายสัมพันธ์ของเพื่อน ไม่ใช่ยึดติดกับอดีต ต้องโดนใครหัวเราะเยาะแน่ๆ เลออนพึมพำคงจะยิ้มเจือนๆแล้วพูดว่าแกมันเถนตรงเกินไป อาจจะโดนบอกว่าใช้ชีวิตให้มันสนุกกว่านี้หน่อยสิ แต่เลออนคิดว่าแบบนั้นก็ดีแล้ว ในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกต้องอย่างตรงไปตรงมาเหมือนคนบ้า นั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้กล้ายืดอกพูดว่า คือวิธีใช้ชีวิตของผู้ชายที่อ่อนประสบการณ์ที่ชื่อเลออน เฟเดริก ตัวเองจะไม่เป็นฝ่ายวิ่งหนี เพราะปลายทางของการยอมรับในตัวเองนี่แหละ จะมีเส้นทางให้เดินไปใครฉันจะเข้มแข็งขึ้น ตอนที่เลออนยิ้มและพูดแบบนั้น ประตูห้องก็ถูกเคาะ Sub Master อยู่หรือเปล่าครับ พอเลออนตอบว่าอยู่ เข้ามาสิ พนักงานก็เข้ามาในห้อง พอพนักงานคนนั้นเห็นเลออนก็ทำหน้าตกใจเล็กน้อย ลองได้เห็นผู้ชายตัวโตร้องไห้ จนตาบวมแดง เป็นใครก็ต้องตกใจ พอเลออนรู้ตัวก็รีบเอาแขนเสื้อเช็ดดวงตา ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ เลออนกล่าวถาม พนักงานจึงบอกว่ามีแขกมาพบ master ครับ เป็นตัวแทนของอุตสาหกรรมหนักวอลแคน กับพวกเจ้าผู้ครองดินแดนที่ถูกหมายหัว เพราะเรื่องนั้นครับ พนักงานพูดด้วยน้ำเสียงซีเรียสเช่นนั้น เลออนจึงยืดตัวตรง บอกว่าในที่สุด พวกคนใหญ่คนโตก็ออกโรงแล้วสินะ เลออนรู้ว่ามีธุระเรื่องอะไร คงจะมาสั่งให้รีบจัดการพวกลอเลไลนั่นแหละ ในเมื่อราชวงศ์ไม่คิดจะช่วยเหลือ คนที่พวกเขาพึ่งพาได้ก็เหลือแค่ไวท์เทมเพสเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ลอเลไลก็เป็นยอดฝีมือ ที่สามารถถล่มกองทัพได้อย่างง่ายดาย พวกเขาคงกลัวว่าขืนปล่อยไว้แบบนี้ ไม่เพียงแต่อำนาจของตัวเองเท่านั้น แต่ชีวิตของพวกเขาก็จะตกอยู่ในอันตรายไปด้วย แจ้งอาการของโนเอลไปหรือยัง เลออนกล่าวถาม พนักงานจึงบอกว่ายังครับ ผมยังไม่ได้บอกอะไรไปตามที่ถูกสั่งเอาไว้ แล้วพาพวกเขาไปรออยู่ที่ห้องรับแขกครับ พนักงานแจ้งเช่นนั้น ขืนบอกเรื่องที่โนเอลหมดสติยังไม่ฟื้นออกไปตรงๆ ในสถานการณ์แบบนี้พวกเขาจะต้องสติแตกแน่ๆ ถ้าแค่สติแตกแล้วโวยวายเฉยๆก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่พวกเขาอาจจะกระทำการที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อไวท์เทมเพสได้ ก็เลยบอกเรื่องของโนเอลให้พวกเขารับรู้ไม่ได้ อย่างน้อยๆก็แค่ในตอนนี้ เข้าใจแล้วที่เหลือเดี๋ยวฉันจัดการเอง เลออนกล่าวเช่นนั้นก่อนจะลุกขึ้นจากเก้าอี้ พร้อมกับตบแก้มของตัวเอง นี่คือศึกแรก เพราะอย่างนั้นต้องปลุกใจน้อย เลออนบอกกับตัวเองเช่นนั้น แล้วก็จบตอนที่ 30 ของนิยายเรื่อง นักเจรจาสุดโฉดจะสร้างตำนานแคลนสุดแกร่ง เล่มที่ 3 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย